เมนูใต้รสชาติเข้มข้นเข้มข้นนะครับ กับข้าวสวยร้อนๆนี่น่าจะเหมาะมากๆเลยนะครับ เมนูคั่วพริกปีกกลางครับ เป็นเมนูที่ไก่หลุดปึ๊ดหลุดปึ๊ดเลยครับ เริ่มตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยได้เลยครับ ตามด้วยปีกกลางอีก ห้าร้อย กรัมนะครับ ปีกไก่เองจะมีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะมีปีกบนปีกกลางปีกล่างนะครับ เชฟเอาปีกกลางมาแล้วก็บั้งตรงกลางสักเล็กน้อยตามภาพเลยนะครับ เพื่อให้ปีกเนี่ยเขาสุกง่ายแล้วก็ซึมซับน้ำแกงเข้าไปได้อย่างดีครับ เทน้ำเปล่าลงไปอีก สองร้อย มิลลิลิตรครับ พริกแกงใต้อีก สองช้อนโต๊ะนะครับ เชฟก็จะนำพริกแกงใต้เนี่ยไปละลายกับน้ำเปล่าเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะครับ พริกแกงใต้ของเชฟจะเป็นสูตรของทางจังหวัดตรังนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีพริกแกงใต้ดีๆ พริกแกงใต้แท้ๆก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ เราจะตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ให้ไก่เปื่อยสุกเลยนะครับ แล้วเชฟจะหยอดกะทิไปอีกประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ ให้สีเขาลดความดุดันลงหน่อย แล้วก็มีรสชาติกลมกล่อมขึ้นนะครับ ตัดน้ำตาลมะพร้าวไปอีกประมาณ หนึ่งช้อนชาครับ น้ำปลาอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพอครับ ยังไงลองเช็คพริกแกงใต้ตัวเองดูก่อนนะครับ ว่าเค็มหรือยังนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยน้ำปลาใส่ไว้ทีหลังเลยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดแล้วก็เค็มได้นะครับ โรยใบมะกรูดเพิ่มกลิ่นหอมลงไปครับ ตามด้วยถั่วฝักยาวอีก สี่ฝักครับ หั่นเป็นท่อนๆนะครับ พอดีคำ แล้วก็ผัดให้ถั่วฝักยาวโดนความร้อนให้หมดเลยนะครับ
แกงเขียวหวานรสไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหลกันมา แค่ลองสักครั้งรับรองไม่มีวันลืม
เมื่อทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับ แล้วก็รสชาติได้ที่แล้วก็เติมใบโหระพาลงไปได้เลยครับ ตบท้ายเพิ่มความหอมครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ พริกแกงใต้ดีๆนั้นเนี่ย แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยนะครับ เขาจะมีรสชาติของวัตถุดิบของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เชฟใส่น้ำตาลไป หนึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำปลาอีกครึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ แล้วก็ลองทำกันดูนะครับ แกงใต้ใครว่าทำยากครับ เมนูนี้โดนข้าวสวยร้อนๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ราดเจ้าปีกกลางเนี่ยลงไปในข้าวนะครับ มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ เป็นเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยครับ ลองทำกันดูครับ